อ่า
ลัคนาราศีเมถุน
มิถุน
ตอนนี้มีผลกับผมด้วย
เอาละฮะ
เพราะว่าเพราะเป็นไอ้ที่ว่าผม ทำงานอยู่กับท่านด้วย
อืม
นี่โหนเดี๋ยวดูว่าได้เงินไหม
อ่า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 
ลัคนาราศีเมถุนตัวเนี้ยดาวราศีเกิดเห็นไหม ไอ้ที่ว่านัดไว้อะไรไว้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะมันพักอยู่เนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ย ไปนัดตอนพักเนี่ยจะไปได้เรื่องได้ราวได้ยังไงเนี่ยเอกสารสัญญาเนี่ยมันพักอยู่เนี่ย
ครับ
มันเลยทีนี้มันมีอยู่ตอนหนึ่งไอ้ตอนที่เดือนตุลาเนี่ยต้องหลังจากวันที่ ไอ้ที่ว่าไอ้น้องรถโดนน็อกกันวันที่เท่าไหร่วะที่บวยตอนเสาร์ที่ผ่านวันที่เท่าไหร่
24
24ตั้งแต่24ถึง28จะต้องแก้ปัญหาให้จบเพราะอะไรเพราะเป็นพักแล้วดับเนี่ยตรงเนี้ยรายละเอียดตรงนี้เรื่องเอกสารสัญญาต้องให้จบเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็ เวลา วันที่16ไปแล้วมาฟุกไหมมีฟุก ชีวิตจะมีฟุก
<laughs>
มีฟุกอะไรสักอย่างวันที่16ไปแล้ว
ฮะ
ใช้คำว่าฟุกเลย
ฟลุก
นะใช้คำว่าฟุก นะมีฟุกมีอะไรทำนองนี้แล้วก็จริงๆแล้วเจ้าชะตานี่จะต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนวันที่เท่าไหร่ ทุกอย่างต้องให้เสร็จก่อนวันที่เท่าไหร่20 พฤศจิกายนถูกต้อง
20พฤศจิกา อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรให้เสร็จก่อนเรื่องงานเรื่องการเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนเนี่ยต้องให้เสร็จก่อนวันที่20พฤศจิกาถ้าเลย20พฤศจิกาแล้วดวงจะตกนะ
เอ้าเหรอฮะ
20พฤศจิกาดวงตกดวงตกเลยนะ นี่
อ๋อ
ผู้ใหญ่ไม่ชอบขี้หน้าด้วย
โอ้
นี่ นะเพราะฉะนั้นนี่ต้องให้ดีนะต้องให้ดีแล้วก็ดาวการงานก็เหมือนกัน
<laughs> อ่า
เนี่ย ดาวการงานมันมีอังคารอยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้เรื่องได้ราวได้ไงต้องวันที่เท่าไหร่14ไปแล้วอะ
อืม
อังคารนี้จะเดินปกติ
ครับ
นะแล้วก็ถ้าเลยที่20ไปแล้วงานจบเลย
20 โอ้โห
ทำไม่ได้เรื่องนะงานนะ
ก็ต้องเร่งเลยนะช่วงนี้ต้องเร่งเลย
ต้องเร่ง แต่ว่ามีฟุกใช้คำว่ามีฟุก
อืม
ชีวิตต้องมีฟุกอะไรสักอย่างหนึ่งนะในมีฟุกแน่นอนนะอันนี้ เนี่ยลัคนาราศีเมถุนเนี่ยไหมเรื่องคู่ก็ไม่ดี คู่เนี่ยดีเฉพาะตอนช่วงนี้นะ3
อืม
อาทิตย์แรกนะ
ครับ
ถ้า อาทิตย์3 อาทิตย์แรกหลังจากอาทิตย์สุดท้ายแล้วเนี่ย20ไปแล้วเนี่ย
20ไปแล้ว
ไม่ดีแล้วเรื่องคู่เนี่ยไม่ดีนะ
อ๋อ
เรื่องงานก็เหมือนกันเนี่ยดาวงานกับดาวคู่นี่ตัวเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรให้เสร็จก่อนไหม
ต้องให้เสร็จก่อน20
ได้เสร็จก่อน20
เก็บรวบหัวรวบหางเลยนะ
ใช่ถูกต้องถ้าเลยจากนี้แล้ว ตายอย่างเครียดนะนี่ตายอย่างเครียดเลย
อืม อ่า
นะ แต่ยังไงก็ตามไปปลายเดือนเนี่ยจะมีข้อดีข้อหนึ่งมีพระราหูยกเข้านี่แล้วก็มีพระเสาร์อยู่ตรงนี้ เนี่ย
อืม
มันก็มีไอ้ที่จะได้อะไรใหญ่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นในชีวิตได้อะไรได้เนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยลัคนา ราศี
มิถุน
เมถุนตัวนี้ต้องระวังเลยว่า ให้เลยเนี่ยต้องทำอะไรต้องให้เสร็จก่อนวันที่20ถ้าเลยไปแล้วนะ ไม่ดีเลยดวงไม่ดีดวงตกเลย
ตายอย่างเขียด
ตายอย่างเครียดเลยนะครับ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวเวลานี้ยกเข้านี่เดี๋ยวยิ่งไม่ดีใหญ่เลยเนี่ยยกเข้านี่นี่นะ
อืม
เนี่ย ยกวันที่เท่าไหร่28เนี่ยวันที่ไอ้นี่ยก20ไอ้นี่ยก28 นะวันที่28ไปแล้วเป็นไงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในภพอริ
อ่ะ โอ้
อยู่บ้านศัตรูด้วย
อ่ะ
มีปากเสียงเรื่องเกี่ยวกับการงานด้วย28ไปแล้วเนี่ยมีปากเสียงเรื่องเกี่ยวกับการงานด้วย
อืม
เพราะนั้นนี่ ต้องรีบ ทำอะไรต้องให้เสร็จก่อน นะให้เสร็จก่อนให้เรียบร้อยก่อน20 พฤศจิกา
อืม อืม
นะถ้าเลยจากนี้ไปก็
ไม่ดีละ
เอวังแล้ว
อ่า